ที่พอไม่สื่อเย้ายวนชวนฟัง ให้เรามีพลัง วันไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปที่เหลือใจแล้วคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลา ก็แค่ลมพัดพาเธอเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไกลฉันจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่ทำไม่ทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันว่าวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร และเราเข้าใจแล้วก็พร้อมจะรับฟังฉันจะคงสอน ที่เขาเป็นสื่อเย้ายวนชวนฝันเห็นแล้วมีพลัง วันไหวรู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปยังยังไม่ใช่แล้วเราคงต้องจากลาก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลา ก็แค่ลมพัดพาเธอเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไกลฉันจะคงสอนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเราและจะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันว่าวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร และเราเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังเอาฉันจะคงสอนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันว่าวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร และเราเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังฉันจะคงสอน คุณขอมาเราจัดให้เลยแล้วกันนะสำหรับสวยขยี้ใจนะ สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ รู้ได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่นอชาตินี้สิได้บายสีสู่ขวัญรับนาง พี่หลงรักเธอเขาแล้ว นะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี สุดยอด พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา บุญ พี่ยอม หัวใจได้โปรดรับพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนเชียมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ที่ยุติอยากเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นั่งไม่ยอดยาดี สุดยอดเลยครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า ยิงยาวด้วยกันยิงยาวนานๆมันยิ่งร้อยมันแชม แล้วมาจอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยเอายิงเย้ายิงร้อยเย้าเด็กกันยิงเย้านานๆมันยิงร้อยมาแชมแล้วก็ใจหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันเอายิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิงร้อยมาแชมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยขยับมาตาเรามาเย้ากันโหรักกันให้ยาฮะโอโหที่บ้านเราซาจูโกเชิญแล้วโอโหโอเคมาตาเรามาเย้ากันโหรักกันให้ยาฮะโอโหที่บ้านเราซาจูโกเชิญแล้วโอโอเค จะให้คุณพี่ด้านข้างเลยนะสำหรับสัญญาเดือนหกนะ อ่ะเดี๋ยวต่อด้วยคิดอะไรอยู่อีกหนึ่งเพลงนะ โอฮะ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 โอโอฮะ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 โอ โอ ย โอ้จะดอกสะแบงพอถึงปลายแล้วให้ก็ร่วงก็โรยฝนมาตกมาห้วยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝนเอาคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านพ้องที่ชากมาดงโอ้ฮะโอ้ละนอ ทินอย่าโตตีต้องอย่าโตตีต้องอย่าโตตีต้องเอ้าเฮาอย่าห่าวอย่าโตให้ยามตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเมื่อใดโอ้ฮะโอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสิบครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังอยู่ที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย เตรียมคนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟก้อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าก้อยฝนมันตกตกแห้งแห้งก็ได้เป็นด้วยตกห้วยห้วยมันมันเป็นหีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกที่เมืองหลวงถ้าไม่ทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาไม่ได้มาสักคราวกลับคืนมาไม่ได้ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ก่อนตั้งมาสาวซ้ำนอนแต่สองการแต่คอยเจ้าบ่ตาเอากินหอดได้ก็ว่าใจปวดราวปวดร้าวปวดร้าวปวดร้าวว่าจากว่าเจ้าละไปอยู่ใส่เคยเห็นบังไฟเคยยังก่อนอายอยากมาหอดตามเจ้าเด้ออายอยากหอดคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาออกมาความรักที่เราอยากถึงที่เราอยากลืมมาออกมาความรักความใจให้หาย เดินพ้นมาเป็นอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาว่าบุญเดือนหกจุดบังไฟไว้คนมันตกอ่อนวอนไฟไว้คนมันตกตกให้หายใจเป็นไว้ตกห้วยห้วยไว้เป็นนี้โอ้โห บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาว่าบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงเพื่อไปทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาว่าทุกข์มันโศกกลับคืนมาให้กับสักครา กลับคืนมาให้กับสักทีโอ้โห โอ้โห
เอ้า <laughs> จะบอกว่างานนี้แบบ อบอุ่นมากๆนะครับก็เนี่ยอันเนี้ยหลังบ้านนะเดินเดินไปในครัวแล้วนะ ยาวยาวมากพยายามเก็บให้หมดนะครับเพราะว่า จะได้เอาไว้ดูกันนะครับโอ้สวัสดีครับผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยแอบมาอยู่ข้างหลังเวทีนะครับไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า <laughs> ผู้ช่วยผู้ใหญ่มาอยู่หลังเวทีนะ อันนี้โอ้ อันนี้สำคัญเลยนะอันนี้แรงงานสำคัญเลยเนี่ยแม่ครัวนะครับ อันนี้เป็นทางฝ่าย เจ้าสาวนะทางบ้านเจ้าสาวนะ ก็บอกว่าโอ้โหอบอุ่นมาก เมื่อก่อนเราคนบ้านอ้อยนะมาแถวบ้านปากกล้วยก็รู้สึกแบบ
ทีมเพื่อนเจ้าบ่าวครับ
หวั่นเกรงหวั่นเกรงนิดหน่อย
ทีมเพื่อนเจ้าบ่าว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเกรงแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ทีมเจ้าสาวใช่ไหมครับเนี่ย อ่าโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมทีมเจ้าบ่าวครับ <laughs> บ้านอ้อยบ้านปากกล้วยวันนี้เป็นเนื้อหนึ่งตำใจเดียวกันแล้วนะครับอ่าโอ้ <laughs> ทีมเจ้าสาวบอกไม่ยอมนะครับทีมเจ้าสาวบอกไม่ยอมนะครับ รอนานแล้วรอนานแล้วรอโอกาสนี้มานานแล้ว ทีมเจ้าสาวกำลังจะบุกไปหน้าเวทีแล้วครับ เออครับโอ้ ได้เวลาย้ายโต๊ะกันแล้วนะ อันนี้ทีมเจ้าสาวทั้งนั้นเลยนะครับนี่ <laughs> อันนี้นะคุณแม่คุณแม่เจ้าสาวนะคนนี้ <laughs> สวยนะ อันนี้พ่อเจ้าบ่าวนะ
แววตา
นี่พ่อเจ้าบ่าว
เล่
ก็มา
หัวใจคิดอะไรอยู่
รับแขกกันนะครับ พูดคุย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแขกมีเกียรตินะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ปานกร้องเพลงสักหนึ่งเพลงนะ อ๋อปานกจะตีกลองใช่ไหม โอเคฮะโอเคจัดหัวใจมัก เฮ้ยเฮ้ยเช่เช่เฮ้เฮ้เฮ้ มันก็ดีเหมือนกันเอาให้ใจแล้วมันเจ็บสบาย คงอีกนานเหมือนกันเอาหัวใจแล้วจะให้อักเสบ อาจที่จะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรแล้วก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสร้างช่วยสอน
หัวใจสีเสียว
เช่เช่เช่อ่ะ คงอีกนานเหมือนกันเอาหัวใจแล้วจะให้อักเสบ
เจ็บอักเสบ
ที่ช่วยสั่งช่วยสอน
ช่วยส
เอาหัวใจคนเสือ
หัวใจคนเสือ
พระคุณของเธอจะจดจำฝังใจจนตาย เลิกโง่และเด้อเอาสะใจและหัวใจมากง่าย ขอบคุณนะครับสุดยอดนะครับขอบคุณนะครับผม หวังจะได้วิวาห์ เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นเพราะเนื้อเย็นต้องได้ตา แม่แม่สั่งงามหน้ามีเมียทั้งทีก็ขอให้มีชาวนา โอ้ห่วงมันหนาวฟังไว้เธอสาวโอ้แม่แก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดาขันหมากจะมาวิวาห์เป็นสุขเอ้ย พี่เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นเพราะเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่และก็สั่งนักหนา มีเมียทั้งทีก็ขอให้มีชาวนา ห่วงมะนาวปักไม่เธอสาวโอ้แม่แก้วสาริกาเรือนหอก็สร้างรอการดา เรือนหอและสร้างรอการดาขันมาจะมาวิวาไม่สุขเอ่ย
ครับ โอ้เสียดาย
ขอบคุณนะครับ
เนาะ ไอ้สัง ก็บอกแม่ ว่าเดี๋ยว
อาช่วงนี้พวกกันก็ร้องอีกกันต่อนะครับผม
ไปหายายสังสักวันหนึ่ง
มีบทเพลงที่แนะนำขึ้นมาอีกหลายบทเพลงเลยนะ
เที่ยวหา จะไปหา
อกหักไม่กล้าบอกผัวเอิ้นไอ้ในเด้อเมียน้อยคอยรัก Music Music Lover เพลงเกิร์ลนะฮะต่อไปนะ
เดี๋ยวจะไป
สองร้อยห้าสิบแปดเพลง
เดี๋ยว
ขอบคุณพี่โจด้วยนะครับผม
ยังแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ พักแป๊บหนึ่ง <laughs> ยายสั่งขอพักแป๊บหนึ่ง เอาแล้วบ้านอ้อยบ้านอ้อยไม่ยอมนะบ้านอ้อยไม่ยอมนะ นี่บ้านปากกล้วยบ้านปากกล้วยมาท้าชนนะ <laughs> เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้า จะชนกล้องซะแล้ว ไม่รู้จักแต่ว่าจำหน้าได้เจอ เจอทุกงานเลย
ไปไหมเธอหลับแล้วไหมเธอเปิดไฟนี่ดีไว้คนละหัวรู้สอน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาหาป้าแกเล่นแล้วให้แพ้แปลมาเรื่องคนละหัวให้ดูลอ
บุญไม่มีหรอกจอมควัน อยากขายแต่ไรขายวัวขายควายมาอยู่ด้วยกันพี่อยากมาอยู่เมืองจันทร์แต่บุญพี่นั้นคงจะไม่มี ก็เลยว่าเจ้าจะแต่งงานแล้วพี่เจอทิดแก้วแกบอกกับพี่ ทิดแก้วแกมาเมื่อวานแกมาสุพรรณบุรีบอกว่าน้ำดวนนี้เออจะแต่งงาน น้องอยู่เมืองจันทร์พี่อยู่สุพรรณบุรีมันไกลกันเหลือที่บุญไม่มีหรอกจอมควัน อยากขายนาไร่ขายวัวขายควายมาอยู่ด้วยกันพี่อยากมาอยู่เมืองจันทร์แต่บุญพี่นั้นคงจะไม่มี ก็เลยว่าเจ้าจะเอาผัวแล้ว พี่เจอทิพย์แก้วแกบอกกับพี่ ทิพย์แก้วแกมาเมื่อวานแกมาสุพรรณบุรีบอกว่าลำดวนนี้เออจะแต่งงาน สายลมโบกเพลียวก็โบกเพลียวอาเปลียวละลอง คิดถึงอู่ทองและที่เคยนอนหัวใจไว้ว่า จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันแล้วก็ที่นั้นฉันเคยอยู่มา นึกถึงถิ่นนี้ก็ถิ่นนี้ไม่มีต้อยตาม วัดโพธาราม ยังจำและสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นก็ร่มเย็นแล้ววิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คงคลองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งและให้โด่งดังก็เหมือนเมื่อพันก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยใส่คาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีก็ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม วัดโพธารามยังจำมอง
แต่งตัวมาแมนหุ่นมาดาระโกแต่งตัวมาแมนหุ่นมาดาระโกที่บอกหุ่นมาโชว์คือขาแท้โนอายสมัยอยากอายตอนว่าน้ำหุ่นสาวสมัยอยากอายตอนว่าน้ำหุ่นสาวแต่ใจไม่สีขาวเป็นหายแท้โน โอ้ ละละ ก็จะจำบ้านเราก็สิเล่นน้องน้องให้แล้วอย่าหัวเราะก็สิเล่นน้องน้องให้แล้วอย่าหัวเราะโอ้พระคุณดูลา เลิกหัวสิเลิกหัวสิ โอ้ ละละ ฮัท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  ฮะโอฮะโอเลิกหัวสิเลิกหัวสิฮะโอฮะโอเลิกหัวสิเลิกหัวสิเลิกหัวสิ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  โอ้ ละละ เริ่ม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 หัวสิเริ่ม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 หัวสิเฮ้ยเริ่ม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 หัวสิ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  แต่งตัวมาแม่หุ่นมาดารักโกแต่งตัวมาแม่หุ่นมาดารักโกที่บอกหุ่นมาโชว์คือขอแท้น้องอายสมบอยากอายตอนว่าน้องผู้สาวสมบอยากอายตอนว่าน้องผู้สาวกางเกงในสีแดงระหายแท้น้อง โอ้ ละละ โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้โอ๊ยอยากจะให้มาจากไหนอะ มาเลยก็รายการใจเพื่อนบ้างอะอีแม่เธอหยุดก็ได้มาไม่งั้นกูรอดฟังแน่ ยเมาแล้วบอกพันหูอะไรอยู่ยิงอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเหล้าเบื่อรางหูสักคืนสักคืนไม่ได้มาก็วันเพิ่งเรางอแงโอ้พังผมอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงว่าได้จะเอาพ่อมาแม่รอนอีพิมพ์รอนอีพิมพ์รอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์รอนน้องพิมพ์รอนพิมพ์รอนเลย ไม่รอนพี่ไม่รอนไม่รอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอนอีไม่รอนไม่รอนเลยเฮ้ย สันเที่ยวแหล่แหล่ตอนแหล่แหล่แต่แต่มันว่าพูดถึงอย่างตั้งแต่การเป็นรองชอบอย่างมา ถ้าฉันเข้ามาก็ฉันเข้ามาคงไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมลมาเป็นผัวแล้ว ไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลย ไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลยฮิฮิฮิไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลย ไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลย ไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอนไม่รอนไม่รอนเลย มาตามหาแม่เสือสาวกันนะจ๊ะ เมื่อเสือสาวกำลังขึ้นเวที
เธอว่าล้อให้หลงรัก เธอว่ารัก ให้หลงไหล เธอเราร้อนเหมือนดังไฟ ฉันข้างไกล แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนและช่วยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรง น่าลองลิ้มชิมได้ไหม ความเป็นที่จะได้ไหมอย่าเราพ่อเป็นผู้ชายตบกันแล้วสุดสมองเลี้ยงแม่เอ้ยเฮียยวนชวนอีกคนละพึ่งละพันแม่เอ้ยอยากถูกชิมเนื้อไปชิมเนื้อมือของเธอน่าเธอนั้นหมดและที่กูคงจะดีไม่น้อยไม่ได้ครอง แม่เสือสาว เข้าสู่ช่วงสุดท้ายในวันนี้แล้วนะครับผมจะได้สามผลงานเพลงสุดท้ายในวันนี้นะ เอาตบกันลึกสุดๆบอกแม่แม่เอ๋ยเฮียยวนชวนอีกคนละพึ่งละพันแม่เอ๋ยอ ทุกสิ่งเดียวในชีวิตในมือของเธอถ้าเธอได้บอกคนนี้ก็คงจะดีไม่น้อยไม่ได้กลอง แม่เสียสาวเอาตรงตันเลยสุดสมองเอ๋ยเยี่ยวยวนเธอได้ฟันลำ
หมดแล้วหมดแล้วครับตอนนี้เหลือด่านหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้คอยคุมสถานการณ์อยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยด่านหน้าด่านหน้าคอยคุมสถานการณ์นะครับ
ลุงหนานก็คอยเดี๋ยวความ
ครับ หมดแล้วเหลือแค่นี้นะครับ นี่ด่านหน้าเลยคอยคุมสถานการณ์ครับ
นี่คือผู้รอดชีวิตเจ้า
<laughs>
รางวัลนี้ตรงนี้คือผู้รอดชีวิต
เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้หมดแล้วหมดแล้ว นะครับ หมดแล้วหมดแล้ว